สมาใช่ผม
เขาไม่พูดดิ
บ่เลี้ยว ที่แล้วไปเตี้ยก็ถอยผูเขาผูเขาพ้น ตอนนี้เขามาแล้วเขา
กูได้อีกก็ไป
บ่ลงมาเนาะ บ่ลงมาเตี้ยเนาะ
งูเดียวกัน
อ่ะ
งูเดียวกัน
เอองูกันก็ งูกันก็บอกแกเทียบ โอเคเอา
กูกันแล้วมันกูกันแล้ว กูกันแล้ว สี่ศูนย์ อ่าศูนย์ยังก็อยู่สอง
นี่ทำอะไรอยากรับ
เออ
ดูหน้ามึงหน่อย
สี่ศูนย์ ขันหาต่อเลยอูสอง
ต่อลวด
นี่อ่ะ มวย มวยเข้าตัวไหนตีเสียงสี่หาเลย นั่นมันเคยเห็นแล้วเขายงเห็นเตะบ่ได้เดินยงเตะ
โอ้สวยเทียบเทียบเทียบ
ออกลูกให้
ออกนี่ดับ
จีบคู่นี้ให้แหน่ นัดบ่ข้ามหลังเท้าว่าผมข้ามเขียวข้ามแปร
กูดีบ้าที่ตัวเดียวเป็นตัวยก
บ่
อยู่ในเขาไม่ได้เตี้ยกันดอก
บ่ ก็ผมข้ามเขียวข้ามแปรไหม
อะไรขามเขียวเนาะหนาหนาว่าเขียวอาชีพเนาะ
จักแล้วมันมีท่านนี่เตะขาแล้วกันซื่อ
ฮะ
เตะขา
มาแล้วมาแล้วทาพันเอ็ดกูมาแล้ว
ขาคู่ซื้อ แล้วก็บ่ได้เตะก็บ่เป็นหยังอ้ายมาถามเบิ่งซื่อ
อย่าเฝ้าใส่ทาพันเอ็ดนะน้อง
มาทำหามันตัวเสียอยู่
ครับ
ไปขามเรียกกับตาลหมเนาะ
โอ้ถามเหลือกัปตันยังไงเสิร์ฟโอ้
ระดับ
ย
ระดับตาลหน่อยเนาะ เออหลังทีขาหลังทีแล้ว ขาเร็วตัวเดียว
เอาออกแม่น
เตะดีเว้ย
อืม
เตะนักเตะแห้งรู้นี่เลย
เพียมยกเพียมยกเขา
ตีลุยแก้ว
แต่มันได้เตะว่อมก่อนเหี่ยวมันออกมันผิดพอดี
ต้อง ทางนั้นต่อสองหนึ่งบ่จะลองบ่ข่อยลองให้ นะเอาต่อสองหนึ่งข่อยลองมาหน่อยหนึ่งจะกินน้ำบ่อนเขาทางนั้นต่อ
ขามให้เด้อ
ข่อยลองมาหน่อยหนึ่งกินน้ำไว้ห้าสิบบ่
กูเนี่ย
นัดนัดบ่ขามหลังเท้าซื่อ
หาศูนย์
โอ้แต่ขามเบิดเขาก็บ่ตี
เอาทางหุ่นแล้วเนาะต่อสองหนึ่งข่อยก็ลองทางนี้มาหน่อยหนึ่งก็กินน้ำข่อยลองห้าสิบ
โอ้ตามจริงเลยมันเป็นตัวยก
บอกว่าผมว่า ถามเบิ่งซื่อดอกไอ้
นี่หา
เนี่ยขามเขียวบักตัวก็ชี้แล้วแม่นบ่ล่ะอันนัดบ่ขามแล้ว นั่น อ๋อยกไปใส่อุบัติ
เรียบร้อยแล้ว
ส่งนี้เนาะ คือว่าเตะครับเขาต้องครับนัดเนี่ยตัวขามตัวเขียวเพิ่นขามพี่
ตาไปเห็นทะเลมาเขียนเลย
เสือเปีย
เลี้ยว
โอ้ยลูกเสือเล่าเรียนบ่ได้เนาะลูกเสืออันนี้ถูกตัวที่เรียนหลายอยากเตะ เงือตัวไอ้นัดก็โอ้แต่มันเตะบ่ได้บ่ได้ ลงพื้น ลงใส่เองมาลงพื้น
ฮัลโหล ที่สนามตะกร้อแล้ว อยู่มองข้างหลังนี่ล่ะมอง
เอาซี่อ้าย
มองเด็กหน่อยเล่นนี่สนามเด็กเล่น
นัดขามฟรี อันนี้คู่นี้ขามฟรี ผมขามเขียวกับขามแปรเตะห้าร้อยพอ
ต้องถ่าถามมันเกินมัน
แม่นอ้าย
มันเจ็บเนี่ย
ครับครับ
มานอนพักฟื้นอยู่มันมาเตะหลอกเขามันว่า
ถ้าไปเตะสนามพม่าเรา มันลงพื้น
อ้ายถามให้ผมหน่อยเด้อ
โอเคแล้วทำไง เดี๋ยวเตียกันเท่าใดบ่กูได้น้ำสองร้อยโอ้ สามลองร้อยหนึ่งสามลองร้อยหนึ่ง
กีฬาเขาส่งหลายปานใดแม่ที่เหลือท่านเห็นปืนจะได้เตะกัน
ทีมงานผู้ถงมันทีมงานผู้ถงมันครับบ่น่ะ เอาบ่น้อง ครับบ่น่ะ มันครับดอกลูกน้องอยู่อยู่ ลูกน้องอยู่อยู่ไหม
หากินเขาดิ
อ๋อต้นก็เตี้ยดีว่ะ ลูกน้องเขาอยู่อยู่ไหมไหม นั่นละ
กูได้อีกต่อไปนี่ นี่ท่านนี่มี
อะไรมีหอยมากินหางานนะ ไอ้ดันตัวหาที่เขาลองซีดอกเต็มผู้เดียว
เอาข้างไหนต่อหาสิ
บอกครับมันเจ็ดแปดรุ่นเนาะ <laughs> ผมเดี๋ยวว่าสองร้อยเด้อ ไอ้นั่นไอ้นั่นเล่าอยู่
กูกูคำแปล
ไอ้ออกตัวนะสามหนึ่งอ่ะ
เอาส้มเหมือนกันแล้วก็
อ๋อออก
นี่ละ ลูกเกมนี่เถียงกันเลยนี่บอกว่าอะไรกูเถียงเฮ้ยบ่ให้เลิก ทั้งนั้นตัว บอกก่อนไอ้ตู้กันให้ดีแล้วว่า บ่ให้เลิกพูดว่า ก่อนออกก็
สุดยอดเลยสุดยอดเลย ไอ้ เราเสียงอ่ะออกตัวเนี่ยสามหนึ่งร้อยหนึ่ง ออกตัวเนี่ย โอ้ยออก บิดมาที่นั่นเจ้า แปดศูนย์
เอานี่นี่นี่ เอาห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 า เอา หาโอ้ได้มาโล เออร้อยหนึงหันได้ว่าเรามันสิเสียสัจจะ
อ่ะ อะไรก็ กินต่อไปไม่ได้เท่านี้
บ่มันได้ซ้ำนี่ล่ะมันได้ซ้ำนี่ล่ะ
เท่านี้เขานั่งกันมาเตี้ยอะไรเนี่ยที่เดียวว่าเตี้ยสองไหวโอ้ยสองไหวไม่ได้กลุ่มนี่
เก้าศูนย์น่ะ
เอาเตรียมเนี่ยเดียวเอาเตรียมเนี่ย ต้องเพิ่มเงินเดิมพันแล้ว
อืม
อยากเตรียมอ่ะ
ต่อสิบเตียบนี่บ่ดี
อ่า
บ่ทำมันสิมันสามต่อสิบเตียบมันก็เสียแล้วแม่สิเป็น
เดี๋ยวสามเตรียมหนึ่งเพิ่มเดิมพันวะ บอกอะไรยกสักเดียวสิ บอกต้นมาเตะรู้อายุเอวเดียว
มันตื่นมันสิมันสิตื่น
เขาตีให้ซื้อที่ตามจริงกันบันบักนี่ครูเขานี่ดิ ตามที่จริงนัดกันแค่นี้เขาเลยนัดครูบักนัด
โอ้
วันนี้เขาตีให้ซื้อ
มันมันเจ็บ
เออบักนี่เจี๊ยบก็เลยเปลี่ยนครูบักนัดลงวันนี้มันว่าแทนที่อะไรของพ่อคนนี้
เอาไปใส่
นะครับ
เอาไปใส่ป่ะ
บอกกันกับว่าลิว่าโจ
อ่า กินอะไรเลย
นี่แหละเที่ยวเที่ยว ไม่ใช่พวกเรา
ใต้แดดเลย
ไม่ไม่พ้นลงกันเลย
ก็หาเตี้ยน่ะเดี๋ยวโรงพยาบาลเลย เก็บเหรอเก็บ เก็บไว้เลย แต่ว่ายกได้อยู่ ยกแต่ว่ายกขั้นต่ออยู่
โค้ด เขาเที่ยวฟันมากเขาต้องเลย
เดี๋ยวจิ้มโก้เลยเอ็มวันแล้วเพื่อนเด้อ
กินน้ำดูไรบอกหัวหัวเอ้ย ดีขึ้นนก
ยกเลยเตี้ยบ่ได้เนาะ ตัวโยมก็ ตายแล้ว เนี่ย
เรียบร้อย เกม
เกม
เราทำเอาเก็บเก็บเก็บ
สิบสองศูนย์อ่ะ
ยังอยู่แจ้งมาได้นัด สิบสองศูนย์ดิ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองเอ้ยสิบเอ็ดสอง
โอ้เขาได้สองแล้ว
วันนี้ไม่ต้องมวยหน่อยมวย
อันนี้มันหลายมันจะช่วงเพี้ย บ้าน ผมพ่วงว่าเนาะ
เขาเขาบ่มีมวยไงเขาบ่ได้เขาบ่มีผู้ใดแก่มือกันเลย
เขาว่าดันกันเขาว่ามาจีบนางงานกันเอามา
มวยสูสีกับบ่แก่มือกัน
เอ๊ะครับพี่มันเป็นอะไร
เนี่ยก็เลย
กูสิในเล่นเงินกันมาเป็น
ไปนั่งยาง
มาจะรับแต้มสองแต้ม
ไปนั่งยางเรียบร้อย
สองก็สอบแน่สูจนมาสอบยังแรงกูบอกว่ามาสอบเที่ยงเที่ยงจังได้แดด
ถ้าเบียร์ขำผู้เดียว
ใกล้วันหา
เรียกขำกันบางทีเขาทั้งหมด นะโอ้ขำเวิร์ดกับเด่นหน้าเบียร์เขาน่ะ ขำเวิร์ด อันนั้นขำเวิร์ดกับเด่นหน้าเบียร์เขาล่ะ ฮะ มึงนั่นกับเบี้ยเลยกันมันขำเวิร์ดน่ะ ขำเวิร์ดกับเบี้ย
นั่นก็เสียอะไร เสียผู้ยกให้ว่าได้เวลามันจับกูแล้วเสียมันจับให้แต่ปกไม่เลยเนาะ
มีแต่คนโยกให้นานเนี่ย ยอมไป ตายแดดตายแดด
นี่เดี๋ยวเขาคาดว่าจะเต็มเต็มเต็ม
มานั่งเบิ้งก็สิได้ไป
นี่สิบสอง
โม่แกนโม่เปีย โม่เมียน
ไอ้โทรศัพท์ไอ้โทรศัพท์อยู่ผู้ใด คือสั่นอยู่
บอดิ กูมีรีป่ะ